Increase แปลว่าอะไร Increase เติมเพิ่ม
ขวดนี้ใช้เยอะจัง
ของพี่เอผมยาว
อ๋อ
แล้วก็มันผมขาวมันกว้าง
โอ้โหแต่เชื่อป่ะเนียน
บอกเลย
เราไม่คุยคุยกันเลย
อืมสวยเลย
คุยคุยตั้งแต่
เอาจริงดีเลยนะยีนนะ
ที่ถ่ายรูป
ดีเลยครับ
ดำเลยดูดิ
ไม่อยู่ อ่าใช่
ดำเลยนะมิน
เอสแล้ว
แล้วมันดูเต็มขึ้นด้วยนะ
พี่ก็เลยงงว่าเอ๊ะ เรานึกว่ามันแบบต้อง
ขนาดเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นนะเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยดีว่ะอะไรเงี้ย
คุยตอนที่อยู่
เออ
เออถ้ามันแบบดูเต็มขึ้นดูอะไรก็มั่นใจ
พี่เอเต็มแล้วก็ผมขาวพี่เออ่ะ
ไม่ใครกินหัวจากนั้นอ่ะ
กบไปเยอะเลยจริงๆ แต่พี่เอดูวิดีโอนะ
อืม
ของเอ
แต่ของพี่เอแห้งแห้ง
คุยก็ไม่ได้ตะโกน
แห้งเร็ว ขนาดฉีดไปเยอะนะ
กูก็คุยธรรมดาตอนนี้สิบจะมาแล้วอ่ะทีเนี้ยเนี่ยถึงเวลาถูกตัดสินใจแล้ว รอไว้ดิเดี๋ยวอันนั้นออก ไม่ต้องรอแล้วรอก็คือจบตรง S ยี่สิบไม่ก็โน้ตยี่สิบนี่แหละ S แบบ โน้ตยังไง S จะเหนือมันรอแป๊บนึงมันจะออกตัวต้นเดือนหน้านี้แล้ว ไอโฟนสิบสอง
รู้สึกแห้งยังหรือว่ายังเปียกๆอยู่
แห้งแล้วนะรู้สึก
โอเคใช่ผมผมดูว่าแห้งแล้ว
ไอโฟนสิบสองมันเป็นกล้อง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 แล้วมันมีแฟลช